ดวงความรักประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม คนโสดสนิท คนรักเก่าจะกลับมาขอเป็นเพื่อน คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ อารมณ์แปรปรวนทำให้มีอาการเหินห่าง แต่พอห่างกันไปก็ทนคิดถึงกันไม่ได้ สำหรับคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีปัญหาไม่ค่อยไม่ใครจะค่อยเข้าใจกันนะคะ แต่ก็ใช้เวลาในการปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน และครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ ซึ่งเกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ จึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไร ก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าคุณต้องการดูเรื่องราวเฉพาะเจาะจง ยังไงรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกตรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn หรือว่าจะทัก ไลน์ เข้ามาก็ได้นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม เซตนะคะ ก็คือเซตที่หนึ่ง คนโสดสนิท เซตที่สอง คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และเซตที่สาม คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วเนี่ยจะแต่งงานกันแล้ว หรือว่าจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันก่อนเลยนะคะ สำหรับชาวกรกฎดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระจันทร์ ดาวความรักก็คือดาวพระเสาร์นะคะ เราจะไม่ได้ตามดาวพระจันทร์ตามที่พูดไปในทุกๆคลิปนะคะ อันนี้สำหรับท่านที่ยังไม่ได้เคยเข้ามาฟังนะคะ จะได้เข้าใจ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเขาย้ายภพเรือนทุกสองวันครึ่ง ดังนั้นตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนท่านจะเดินครบทุกราศีเลย จึงไม่มีความจำเป็นที่เราจะไปตามท่านนะคะ ท่านเดินครบอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าจะดูดาวพระจันทร์ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเอาไว้ดูในเรื่องของ ดวงประจำตัวในเรื่องของพื้นดวงมากกว่านะคะ แต่ถ้าดูดวงโดยรวมถ้าดวงประจำเดือนแบบนี้เนี่ยเราจะมาดูที่ลัคนาของคุณว่ามีดาวอะไรเข้ามาปฏิสถิตอยู่เข้ามาทำปฏิกิริยาบ้าง ซึ่งในช่วงเดือนนี้เนี่ยแทบจะตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยเนี่ย ได้มีดาวพระเกตเข้ามาสถิตอยู่ในลัคนาของคุณค่ะ ดาวพระเกตกุมลักษณ์นะคะ ดาวพระเกตเป็นดาวที่มาจากสองขั้วเลยนะคะ ในแง่ดีก็คือดาวพระเกตเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นดาวของการเข้าสู่พระธรรมนะคะ แต่ดาวพระเกตอีกแง่หนึ่งก็ดันเป็นดาวของความวุ่นวาย ฟุ้งซ่าน วุ่นวายใจ คิดเยอะคิดมาก นอยเก่ง นอยง่าย ดังนั้นในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณจะมีความนอยด้วยเรื่องอะไรของคุณเองที่คุณสามารถ create ขึ้นมาได้เองเลย แล้วปกติแล้วเนี่ย ชาว ชาวกรกฎคุณก็นอยง่ายอยู่แล้วด้วย เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระจันทร์น่ะนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะมีความอารมณ์แปรปรวนได้ง่ายๆนะคะ บางทีเรื่องเล็กเรื่องน้อยก็เอามาคิดกลายเป็นเรื่องใหญ่หรือว่าคิดเป็นตุเป็นตะไปเองนะคะ บางทีไปเห็นอะไรมาเล็กๆน้อยๆก็คิดเองเออเองไปซะหมดเลย แล้วบาง แล้วส่วนใหญ่จะคิดไปในแง่ลบด้วยในช่วงนี้ค่ะ ดังนั้นความนอยง่ายของคุณตรงนี้ บางทีมันก็ผลักไสผลักดันให้คุณเข้าสู่พระธรรม ซึ่งจริงๆอันนี้ก็ดีนะ แต่บางทีถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยมันจะปลีกวิเวกไปหน่อย คือเหมือนคุณจะไม่ค่อยอยากจะยุ่งไม่อยากจะคุยกับใครรวมถึงคนรักของคุณด้วยนะคะ อยากจะอยู่กับตัวเองนะคะ ค่อนข้างที่จะเก็บตัวในช่วงเวลานี้ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างบางทีเกิดจากความรู้สึกของตัวเอง เกิดจากความฟุ้งซ่านของตัวเองนะ ดังนั้นต้องดูดีๆนะคะ ว่าเราตอนนี้กำลังคิดเยอะคิดมากไปหรือเปล่า หมั่นตรวจตราความคิดของตัวเองด้วยว่าฟุ้งซ่านเกินไปไหม ส่วนในเรื่องของความรักอันที่จริงแล้วดาวความรักยังอยู่จุดที่ดีอยู่นะคะ เข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ในภพเรือนความรักแบบนี้เลย แต่ดาวความรักเนี่ยเขามีมาตรฐานเดินถอยหลังนะ จริงๆก็เดินถอยหลังมานานหลายเดือนแล้วนะคะ แล้วก็เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ไปจนถึงเกือบไปปลายเดือนเลย จะพ้นจากการเดินถอยหลังมาเป็นเดินช้าๆแทนนะคะ ดังนั้นเนี่ยดาวที่มันเดินผิดปกติถึงแม้ว่ามันจะมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีก็ตาม แต่ว่ามันก็ส่งผลให้ความรักของคุณค่อนข้างที่จะอืดอาดยืดยาด แล้วคนรักของคุณก็มีเกณฑ์ที่เขาเดินถอยหลัง นั่นแปลว่ามีเกณฑ์ที่เขาก็จะคิดลบคิดในแง่ลบ พอมาเจอกันอ่ะไอเราก็คิดฟุ้งซ่านไอเขาก็คิดในแง่ลบ มันก็เลยมีปัญหาไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ยังถือว่ายังมีดาวดีๆอยู่ค่ะ เพราะว่าดาวปุตตะนะ ดาวความรักสดใส ดาวความรักเกิดใหม่ของคุณเนี่ย นั่นก็คือ <coughs> ดาวพระอังคารเนี่ยนะคะ ยังสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดี ดาวพระอังคารในช่วงแรกนะคะ ยังอยู่ในภพเรือนในในราศีสิงห์ตรงนี้ เขาเรียกว่าเป็นภพเรือนกระดุมพระอ่ะก็ถือว่ากลางๆเฉยๆแล้วกันนะคะ แต่พอมาสักประมาณช่วงวันที่ หก กันยาอ่ะดาวพระอังคารย้ายเข้ามาอยู่ในภพเรือนที่ที่เป็น ราศีกันนะคะ เขาเรียกว่าภพเรือนสหัชชะ ภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสารเจรจา ภพเรือนแห่งเพื่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ทำให้คุณมีการติดต่อสื่อสารเจรจากับคนรักกับคุณได้มากขึ้น จากที่แรกในช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะมีความโดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนเนี่ยมีความเหมือนไม่ค่อยอยากจะคุย มีความมาคุมาคุคุยแล้วไม่เข้าใจกันคุยแล้วทะเลาะมั่งอะไรมั่งนะคะ เออต่อมาเนี่ยพอดาวย้ายนะคะ มันก็จะทำให้คุณมีการรู้สึกว่าอยากจะปรับความเข้าใจ มีความที่จะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ใจเย็นให้แก่กันมากขึ้น ดาวพระอังคารมาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เข้ามาอยู่รวมกันกับดาวพระพุธนะ ดาวพระพุธเนี่ยก็เป็นดาวที่มาจากภพเรือนสหัชชะ และดาวสหัชชะก็เข้มแข็งเป็นเกษตรด้วย ดาวสหัชชะเป็นภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสาร เป็นภพเรือนแห่งเพื่อนนะคะ ดังนั้นก็อาจจะมีคนกลางที่เป็นเพื่อนเข้ามาคอย คอยเป็นตัวเชื่อมให้กับความรักของคุณก็ได้นะคะ หรือว่าดาวสหัชชะเป็นดาวแห่งพี่น้องก็อาจจะมีพี่น้องนะคะเข้ามาช่วยความรักของคุณให้เป็นตัวสมานความรักของคุณกับคนรักหรือคนคุยของคุณเนี่ยให้มันสดใสขึ้นก็ได้ หรือในขณะที่ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ การที่ดาวความรักใหม่ความรักสดใสเข้าสู่ภพเรือนแห่งเพื่อน ก็แปลว่าอาจจะมีเพื่อนอยากจะมาขอคุณเป็นแฟน หรืออาจจะมีคนที่เป็นเพื่อนของเพื่อน หรือเป็นเพื่อนของญาติของพี่น้องอะค่ะ มาเกิดความสปาร์ค เกิดความรู้สึกดีๆกันกับคุณ แต่ทีนี้ก็ต้องมาดูดาวความรักว่ามันสัมพันธ์อย่างไร คือดาวความรักมันก็ดี มันก็มีโอกาสที่คุณจะเจอเจอความรักได้อยู่เสมอๆอยู่แล้ว ในช่วงที่ดาวรักความรักมีมาตรฐานเป็นเกษตรแบบนี้ แต่ตอนนี้มันเดินถอยหลัง ดังนั้นอาจจะเป็นโอกาสของคนเก่าๆนะคะ แฟนเก่าคนรักเก่าอาจจะกลับมาขอเป็นเพื่อนก่อนแต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นรีบเร่งจะพัฒนานะคะ เพราะดาวมันเดินถอยหลังมันช้า เขาจะพัฒนาช้าไม่ใช่กลับมาปุ๊บแล้วจะขอเป็นแฟนปั๊บนะคะ กลับมาก็ต้องค่อยๆเป็นทีละขั้นเป็นเพื่อนก่อน จากที่ไม่เคยเหม่อหมางเมินกันไป ไม่เคยมองหน้ากันมาหลายหลายปีแล้วตั้งแต่เลิกกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอเป็นเพื่อนก่อน แล้วเดี๋ยวสเต็ปต่อไปค่อยว่ากันอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะได้พบกับเพื่อนเก่านะ หรือคนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วก็อยากจะพัฒนาเป็นแฟนเป็นคนรักกับคุณ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะพัฒนาไปอย่างล่าช้ามากเลย เพราะดาวมันเดินถอยหลังนะ ดังนั้นเนี่ยมันพัฒนารวดเร็วคงยังไม่ได้ในช่วงนี้ ส่วนคนที่เป็นคนมีคนรักคนคุยนะคะ ก็ผสานรอยร้าวกันได้ดีขึ้น น่าจะมีตัวกลางมีคนกลาง หรือมีอะไรบางอย่างมาทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยใจเย็นกันขึ้น แล้วก็หันหน้าเข้าหากันปรับความเข้าใจกันได้ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มกันที่คนโสดสนิทกันก่อนเลย คืออันนี้ก็บอกอย่างที่ดวงดาวบอกเลยนะคะ คนรักเก่าอันนี้จะโดดเด่นมากเลยสำหรับคนรักเก่า หรือว่าคนเก่าๆในชีวิตจะเป็นเพื่อนเก่าก็ตาม เพื่อนบ้านที่เคยอยู่บ้านใกล้เรือนเคียง เพื่อนโรงเรียนเก่าอะไรก็แล้วแต่พวกนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้กลับมาเจอเจอกันใหม่ แล้วพอเจอเจอกันใหม่มันก็จะรู้สึกดี แต่มันยังพัฒนาเร่งรีบการพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักยังไม่ได้นะคะ เจอไพ่สามถ้วย เจอไพ่เก้าดาบขอโทษค่ะ เก้าไม้เท้า สามถ้วยคือการพัฒนาโดยเริ่มจากเพื่อนไปก่อนนะคะ เก้าไม้เท้าก็คือเรื่องของการที่มันยังเป็นไปด้วยอย่างล่าช้า แล้วก็ใครก็ตามที่เป็นคนรักเก่าเนี่ย น่าจะปัญหาเดิมๆ น่าจะยังไม่เคลียร์ น่าจะยังมีอะไรกินแหนงแคงใจค้างคาใจกันอยู่ ปัญหาเดิมๆนั้น แล้วพอมันยังไม่ได้เคลียร์ มันยังไม่ได้คุย มันก็คงจะกลับไปเป็นคนรักไม่ได้ ก็เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนไป ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่ของคนอารมณ์แปรปรวนนะ นั่นก็คือราชินีพระจันทร์ ดังนั้นเนี่ยในช่วงตั้งโดยเฉพาะในช่วงที่เอ่อช่วงต้นๆเลย ต้นๆเดือนเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงหกถึงเจ็ดกันยายนเนี่ย คุณจะมีความอารมณ์แปรปรวนค่อนข้างที่จะสูงมากนะ ซึ่งทำให้คุณอาจจะเกิดความรู้สึกเหมือนนอยง่ายกับคนคุยของคุณ ทั้งๆที่คนคุยของคุณเนี่ยเขาก็ยังมั่นคงกับคุณดี แต่ความมั่นคงของเขาเป็นในลักษณะที่ยังไม่ได้รีบเร่งจะพัฒนา เพราะเขาได้ไพ่เด็กถือเหรียญกับคุณ นั่นแปลว่ามีความมั่นคง มีความรัก มีความเอื้ออาทร แต่มันเป็นแบบเด็กๆ ดังนั้นยังไม่หยั่งลึกลงไปถึงขั้นที่อยากจะเร่งรีบพัฒนาอะไรในช่วงนี้ คือมันอาจจะเคยมีความรู้สึกถาโถมมาในช่วงเก่าก่อนถ้าคุยกันมานาน แต่ช่วงเนี้ยคือความรู้สึกของคนบางทีมันเปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆอะนะคะ บางทีก็มันเคยรักอย่างลึกเหมือนเหมือนบางคนที่คบหากันมารักกันมาเป็นสิบปี บางทีมันก็มีเบื่อๆกันหน่ายๆกันบ้างจืดจางกันบ้าง แล้วก็พอช่วงเวลาที่เอ้ยชีวิตมันมีความสุขมันก็กลับมารักกันหวานชื่นมากกว่าเดิมได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังถือว่าเขายังมั่นคงกับคุณ แต่ในเรื่องของความรักคงไม่ได้ถาโถมอะไร ก็อยู่ในระดับกลางๆที่ยังไม่ได้อาจจะเร่งรีบพัฒนา แล้วก็มีเหตุอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความหึงหวงหวาดระแวง หรืออาจจะเป็นเรื่องของการพัฒนาไปอย่างเชื่องช้าจนทำให้คุณมีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจ คุณจะเกิดความอารมณ์แปรปรวน เอาแน่เอานอนไม่ได้ บางทีคุณยังไม่ได้รู้ตัวเลยว่าตกลงคุณแปรปรวนเพราะอะไรนะคะ บางทีเขาก็อยู่ของเขานิ่งๆเฉยๆก็เป็นของเขาอย่างเงี้ยนะ แต่เดือนปกติเราก็รับได้ แต่เดือนนี้มันมีความรู้สึกหงุดหงิดนอยง่ายนะคะ แล้วก็อยากจะปลีกวิเวกออกไปอยู่ลำพังนะคะ อยากที่จะรักสันโดษขึ้นมาซะงั้นอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ มีโอกาสที่คุณเนี่ยจะปลีกแล้วก็เหินห่างไป แต่เหินห่างไปได้ไม่นานหรอกค่ะนะคะ ก็มาเจอไพ่ของการที่ยังไงซะยังยังได้ไพ่เก้าเหรียญ เก้าเหรียญคืออีกนิดนึงก็เต็มสิบแล้วนะคะ แต่ก็ยังมันก็ยังไม่เต็มอ่ะ ดังนั้นเนี่ยก็คือมันยังคิดถึงกันอยู่ ยังโหยหาถึงกันอยู่ มันก็หาทางที่จะกลับมาเจอกันคุยกัน บางทีเป็นตัวคุณเองนั่นแหละที่หายไปเองปลีกวิเวกไปเอง เสร็จแล้วคนทนคิดถึงเขาไม่ไหวก็กลับมาหาเขาเอง เขาก็อยู่กับที่ไม่ได้ไปไหนนะคะ เขาก็อาจจะงงๆหน่อยว่าอ้าวคุณหายไปไหนมา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังถือว่าความรักความสัมพันธ์ยังมีความมั่นคงดีมาก แต่ก็ยังเป็นแค่เลขเก้า ยังไม่เต็มสิบ ก็คือยังพัฒนาไม่ได้ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว อันนี้ต้องระมัดระวังในช่วงต้นเลยนะคะ ไพ่เริ่มขึ้นมาเป็นไพ่เอ่อ เป็นไพ่ Tower นั่นคือไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้งกัน ดังนั้นมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันเข้าขั้น ปากเสียงรุนแรงด้วย เพราะว่า Tower มาใบเดียวไม่พอมาเจอสามดาบอีกนะคะ มีความไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย แล้วคุณก็รู้สึกผิดหวังเยอะมาก บางทีเรื่องเนี่ยเรื่องเล็กนิดเดียวเองนะ แต่อาจจะเครียด คุณมีความเครียดอะไรบางอย่างมา เขาก็อาจจะมีความเครียดในหน้าที่การงานของเขา พอคนเครียดเครียดมันเจอกัน บางทีเรื่องเล็กนิดเดียวนะคะ กลายเป็นปัญหาใหญ่โตลุกลามไปได้นะ แต่ตรงเนี้ยข่าวดีคือเขายังรักคุณนะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณยังเป็นไพ่ The Empress นั่นเป็นไพ่ของการที่ยังปรารถนาดี ยังรัก ยังอยากจะเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ยังอยากจะไปในอนาคตข้างหน้าก็ยังอยากจะมีคุณอยู่ อย่างเงี้ยนะคะ เพียงแต่ว่าสถานการณ์ในช่วง ต้นต้นเดือนเนี่ยมีปัญหาเยอะ ไม่เข้าอกไม่ค่อยเข้าใจกัน แต่สุดท้ายนะคะจะใช้ความใจเย็นโดยโดยเฉพาะทางฝั่งเขาเนี่ยจะมีความใจเย็นมากขึ้นมากกว่าคุณนะ แล้วก็คุณจะคุณดูจะนอยเยอะอะนะคะ ทางฝั่งเขาจะใช้ความใจเย็น แล้วก็คือพอมันทะเลาะกันมันก็จะมีช่วงเวลาที่เหินห่างกันไปอะนะ มันก็จะคิดได้อะว่าเราไม่ได้อยากห่างกันนี่ เรายังรักกันอยู่เนี่ย ก็จะมีอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นตัวแปรตัวกลางนะ มีไพ่เลขสามเข้ามานะคะ แต่อันนี้เป็นไพ่เลขสามในแง่ดีนะคะ เป็นตัวกลางที่มาสมาน อาจจะเป็นลูก อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นพี่น้องนะคะ ที่มาช่วยเป็นตัวกลาง ช่วยคุยให้ ช่วยสมานให้ ทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดีขึ้นได้ในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ สามารถหาซื้อนิยายของเกดได้ที่เว็บ เมป อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ส่วนท่านที่อยากฟังนิยายในรูปแบบเสียงนะคะ เกดมีช่อง YouTube ที่อ่านนิยายของเกดเองให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจ ก็สามารถเข้าไปรับฟังนิยายของเกดได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ